โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ออกหน่วยตรวจสุขภาพฟรีกับชาวบ้านภายใต้โครงการหมอหน้าบ้าน บริเวณศูนย์นวัตกรรม บริการสุขภาพปฐมภูมิ หมู่ที่ เจ็ด บ้านท่าเรือใหม่ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต นำโดย นายแพทย์กิตติ ปรมัตถผล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่แผนกเวชกรรมสังคม และอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน อสมออกหน่วยตรวจสุขภาพคัดกรองเบาหวาน ความดันโลหิต คัดกรองมะเร็งลำไส้ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์โรคเรื้อน ในโครงการ หมอหน้าบ้าน บริเวณศูนย์นวัตกรรม บริการสุขภาพปฐมภูมิ หมู่ที่ เจ็ด บ้านท่าเรือใหม่ ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยการออกหน่วยตรวจสุขภาพในโครงการหมอหน้าบ้าน เป็นการดูแลผู้ป่วยเชิงรุก ในการดูแลสุขภาพ ในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ ของโรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ได้แก่ พื้นที่หมู่ที่ สี่ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ชุมชนสะพานร่วมพูนผลหนึ่ง ชุมชนสะพานร่วมพูนผลสอง ชุมชนร่วมน้ำใจ และชุมชนขุมน้ำนรหัส ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ซึ่งจะมีการตรวจคัดกรองเบาหวาน ความดันโลหิต และตรวจสุขภาพทั่วไป โดยจะมีการซักประวัติ พบแพทย์ เพื่อประเมินอาการ และรับยา พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการบริโภคอาหารให้ถูกต้อง ตามหลักโภชนาการ รวมไปถึงการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี ห่างไกลจากโรค ตามนโยบายของนายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตที่ว่า การป้องกันดีกว่าการรักษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดภูเก็ต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทัศนีแก้วคล้ายค่ะ ประธานอสมหมู่ที่เจ็ดพร้อมด้วยอสมหมู่ที่เจ็ดนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณก่อนนะคะ ขอขอบคุณท่านนายก เรวัตอารีรอบนะคะ ที่ให้โครงการนี้ค่ะ วันนี้ก็ต้องเชิญชวนนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ก็ได้มาร่วมกันรณรงค์นะคะคัดกรองความดันเบาหวานในเขตพื้นที่นะคะ ขอเชิญชวนนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะยังจะมีอีกโรคนึงกันนะคะ คือโรคเรื้อนนะคะโรคเรื้อนก็ที่มาที่ไปนะคะโรคเรื้อน ตอนนี้ก็กำลังจะ กำลังระบาดนะคะตอนนี้นะคะแล้วก็ ดิฉันนะคะก็พร้อมทีมงาน ได้ลงคัดกรองวันนี้นะคะพร้อมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอบจและก็ พร้อมด้วยนะคะคุณหมอกิตินะคะคุณหมอกิติก็จะลงพื้นที่ทุกครั้งทุกอาทิตย์นะคะได้ลงร่วมกับพวกอสมนะคะ
ก็สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาครชัยสิริภักดี เป็นเลขาอสมหมู่เจ็ดตำบลรัศดานะคะข้อขอกราบขอบพระคุณทางคุณเรวัตอารีรอบ และก็ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอบจ ซึ่งว่าโครงการของเรานี้ก็ทำทุกวันศุกร์นะคะ ในการคัดกรองเบาหวานความดันให้กับชุมชนของหมู่เจ็ดรัศดา และก็หวังว่าต่อต่อไปเราก็คงจะมีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ